ไปยืนเฮงแม่แดง ไปยืนเฮงมองกกเสา
เฮ้ยมันอะไร ไปมึงน่ะวะบ่ลูก
<laughs>
เอาลูกชาย
แถมบอกคำแก้วนั่นน่ะ
ใส่ข้อนะบ่
คำแก้วกับล็อกโคนะคะคำแก้วกับล็อกโคขึ้นด้วยกันนะคะ คนละฟาร์มเจ้าล็อก ไม่ใช่เจ้าล็อกโคเป็นบักคอรอแม่ คอรอกับคำแก้วแม่ทองค่ะ แม่ทอง แพะแม่ท้องของช่างวาค่ะ ขึ้นรถกับบักคอรอ คอรอคนรอค่ะคอรอคีอ้อนแม่ ฟาร์มใจดีมากค่ะจ้ะ
บ่เกินสิ้นเดือนนี่
<laughs>
เจ้าสิได้ล้านออกมาอีก
เดี๋ยวเอาเฟืองเขานี่ ไปห้อง
เดี๋ยวเอาขึ้นเอาขึ้นเสร็จกัน
คอรอ คอรอเอ้ย คอรอกับคำแก้วค่ะคำแก้วแม่ทองของสังว่า
เสียงรถ
แก้ว
ไปหอดคอกอยู่บ้านกับอยู่น้ำกันนี่แหละค่ะคำแก้วสิได้อยู่กับคอรอนี่ล่ะ
ก่อนสิ
แมน
3 มื้อสี่
จนคลอดจนออกค่ะ จนคำแก้วคลอดยังให้คอรอออกมาอยู่ผู้เดียว คอรอบ่ดื้อนะคะคอรอบ่ดื้อเด้คอรอขี้อ้อน อยู่น้ำกันสำบายคือหยังนี่แม่
ลองกินอยู่บ่
กิน
<laughs>
ยาลูซี่มันเคยกินบ่ครับ
กินได้เบิร์ดจ้ะแต่ว่าเป็นหยังเพิ่นขึ้นหนึ่งแพงกุหลาบเพราะว่ามันมีโปรตีนหลายกว่า
อืม
แต่ว่าเออมันก็แม่นอยู่ดอก
ลูซี่เพราะว่าผมในบ้านเนี่ยน่าจะปลูก
กินได้คือกันลูซี่
แค่กุหลาบกับสีเอามาก
แพงกุหลาบเนี่ยมัน
อันห้องน้ำอยู่ไหน
ยายห้องน้ำไปเลยจ้ะตรงไปเห็นบอลมีเด็กน้อยสองคนนั่งอยู่นั่น
สวัสดีค่ะ
เลี้ยวซ้ายเขาเลี้ยวขวาเขาไปเลย โอ้โหเราสองตัวกำลังเดินทาง
พี่กว้างนะคะ คนดูแลแพะที่นี่นะใจดีทั้งสองผัวเมียเลยนะ <laughs> เลี้ยงแพะเหมือนเลี้ยงลูกก็เลี้ยงยังไงให้เลี้ยงเหมือนลูกนะ ขายแพะทีก็น้ำตาร่วงนะ <laughs> ขายแพะแต่ละเทือหายน้ำแพะค่ะพี่น้อง
บอกง่ายจะตาย
ผมเนี่ยขาย
ขึ้นรถเก่งมากเลย
ผมเป็น
ขึ้นเอง
ผมเป็นคนขาย ผมขายมาได้
มาฟังลองเลย
อืม
เดี๋ยวอันวันนี้จะเอาฟางไปด้วยสักก้อนสองก้อนไหม
ค่ะ เอาไปค่ะ เอาไป
เอาฟางรองพื้นมันนะ
แกจะเอาฟางกลับไปไว้ให้กินด้วย
ค่ะ ยังไม่มีอะไรเลยที่บ้านสามตัวที่บ้านก็ยัง
หมดครับสั่งอยู่ยังไม่มา
อันนั้นให้แกไปเลยที่ติดในรถเราน่ะ
ค่ะ เดี๋ยวแบ่งไปกิน
ยกให้แกเลยยกไว้รถ
ไปคุณก็ได้ครับ
ไปค่ะ
อย่างละหนึ่งเลยผิวถั่วหนึ่งข้าวโพดหมากหนึ่ง
เดี๋ยวเรา
แล้วก็
ไปเอา
อาหาร
อาหารสำเร็จขึ้นรถนะคะ อาหารเม็ดนะ